ตอนนี้ห้องลูกชายผมส่วนหน้าต่างและผนังเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ งานต่อไปก็คือฝ้าเพดาน
และฝ้าเพดานที่ติดตั้งง่ายที่สุดทำง่ายที่สุด นั่นก็คือฝ้า T-bar นั่นเองครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ในช่อง T3B ครับ และนี่ก็คือช่วง T3B DIY งานช่างง่ายๆที่ทุกคนทำได้ที่บ้าน แม้แต่เด็กก็ยังทำได้เลย และตอนนี้ทุกคนอยู่ในซีรีส์คลิปวิดีโอที่ผมกำลังสอนลูกชายทำห้องส่วนตัวต่อเติมบ้านด้วยตัวเองครับ ในคลิปวิดีโอชุดนี้ผมจะบอกวิธีการทำงานโดยละเอียดนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่อยากทำ DIY ส่วนต่างๆ การต่อเติมห้องต่อเติมบ้านด้วยตัวเอง ตอนนี้นะครับผนังเสร็จแล้วนะครับ ประตูเสร็จแล้วหน้าต่างมีแล้วนะครับ สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือพื้นกับฝ้าเพดาน คือจริงๆ ตรงนี้เนี่ยครับมันเป็นส่วนหลังบ้านที่มีต่อเติมหลังคาอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิดีโอนี้ก็จะไม่มีการทำหลังคาให้ดูนะ แต่ว่าเราจะปล่อยหลังคาเปลือยๆไว้แบบนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าเวลาที่ฝนตกนะเสียงก็จะดังมากๆนะครับ แล้วก็เวลาที่แดดส่องหลังคานะครับ ความร้อนก็จะสะสมลงมาในห้องนะครับ ถ้าอยู่แบบนี้ไม่ไหวครับ ร้อนตับแลบแน่นอน ทั้งเรื่องการป้องกันสัตว์แมลงต่างๆ เข้ามาในห้องรวมถึงกันความร้อนด้วย เราจึงจำเป็นต้องติดฝ้าเพดานครับ ถ้าพูดถึงฝ้าเพดานก็จะมีอยู่ 2 ชนิดนะก็คือฝ้าฉาบเรียบกับฝ้าทีบาร์เรามาพูดถึงฝ้าฉาบเรียบกันก่อนนะครับฝ้าฉาบเรียบเนี่ยทุกคนอยากได้นะเพราะว่ามันเรียบเนียนสวยเลยนะ สามารถทำฝ้าหลุมฝังโคมไฟอะไรก็ได้นะครับ แต่ในการทำงานด้วยตัวเองแล้วฝ้าฉาบเรียบนะครับ ถ้าเป็นทำงานคนเดียวค่อนข้างยากเลย เพราะเราต้องยกแผ่นฝ้าขึ้นไปนะครับ แล้วติดนะต้องมีความชำนาญพอสมควร แถมยังต้องเก็บช่องต่างๆ คอยโป๊ะรอยต่อ แล้วที่สำคัญในอนาคตเวลาที่เราต้องการ service ด้านบนนะครับ ถ้าเป็นโครงผนังเบาแบบนี้นะ ขึ้นไป service ยากพอสมควรเลย อาจจะต้องเจาะรู service ไว้นะครับ หรือมุดตัวเข้าไปนะครับ หาตำแหน่งที่เหยียบได้แล้วเข้าไป service อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ใครชอบฝ้าฉาบเรียบก็สามารถใช้ฝ้าฉาบเรียบได้เลย แต่สำหรับการทำงานด้วยตัวคนเดียวแล้ว โดยเฉพาะผมอยากจะให้ลูกผมเนี่ยลองทำฝ้าด้วยตัวเองครับ ฝ้า T-bar ก็จะง่ายกว่าเยอะมากๆครับ ทีนี้ข้อดีของฝ้า T-bar ก็จะกลบนะครับข้อเสียของฝ้าฉาบเรียบไปเลยนะ นั่นก็คือติดตั้งเองได้น้ำหนักเบานะครับ ไม่ต้องมาตัดมาต้องมาโป๊ให้วุ่นวายนะครับ ติดโครงเสร็จนะครับ ก็ยกแผ่นฝ้าวางวางวางใส่ได้เลย ที่สำคัญคือในอนาคตเรามีปัญหาอยากติดฉนวนกันความร้อน อยากจะเดินสายไฟ อยากจะเจาะนะครับ ก็สามารถเปิดเจาะแล้วก็แก้ไขด้วยตัวเองได้ง่ายมากๆ หากวันไหนมีอุบิเหตุนะครับน้ำรั่วจากหลังคาลงมาบนฝ้า ก็ไม่จำเป็นต้องรื้อเปลี่ยนเป็นงานใหญ่นะครับ เราสามารถยกเฉพาะแผ่นที่เปียกแผ่นที่ชื้นหรือแผ่นที่เสียเนี่ยลงมาเปลี่ยนเป็นแผ่นๆได้เลยครับ ทีนี้บางคนก็บอกโอ้ยฝ้าทีบาร์มันน่าเบื่อเนาะมันมีแต่เส้นเส้นเส้นขาวๆแล้วก็เป็นตารางตารางนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับ ตอนนี้ฝ้าทีบาร์เปเปอร์ทัชตาช้างนะครับ
เขามีการพิมพ์ลายบนแผ่นฝ้าให้เราสามารถเลือก Mix and Match ได้ตามใจชอบเลยครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมกับลูกชายจะมาติดตั้งฝ้าทีบาร์เปเปอร์ทัชตาช้างกันครับ
จบงานได้ง่ายๆโดยฝ้าทีบาร์เปเปอร์ทัชตราช้าง
ฝ้าคุณภาพสวยใสได้มอก
ให้เพื่อนดูก่อนนะครับบ้านผมเนี่ยจะเป็นฝ้า T-bar แบบนี้ทั้งหลังเลยนะครับซึ่งฝ้า T-bar สมัยก่อนนะครับวิธีการติดตั้งเนี่ยก็จะแตกต่างจากในปัจจุบันเล็กน้อยครับฝ้า T-bar สมัยก่อนนะครับเขาก็จะมีแค่โครงหลักกับโครงริมนะโครงริมก็คือเป็นฉากนะครับเหมือนแบบเหล็กฉากนะมาใส่ตรงริมๆนะครับส่วนโครงหลักนะครับก็จะเป็นรูปตัว T นะครับไว้สำหรับวางแผ่นฝ้าซึ่งโครงแบบนี้ก็จะเป็นโครงที่ขายทั่วไปในท้องตลาดนะครับความยากของมันคือเราต้องคอยวัดนะครับระยะนะแล้วตัดแล้ววางให้พอดีนะครับถ้ามันเบี้ยวตัวแผ่นก็จะเบี้ยวพอแผ่นเบี้ยวความแข็งแรงก็จะลดลงพอความแข็งแรงลดลงนะครับเพื่อนๆจะเห็นครับคืออันนี้มันเป็นฝ้าธรรมดาที่มันติดบ้านผมอยู่แล้วนะครับซึ่งผมเคยทดลองนะครับเปลี่ยนบางส่วนในบ้านนะครับเป็นฝ้าทีบาร์เปเปอร์ทัชตราช้างอันนี้ยังคงใช้โครงเดิมอยู่เลย
แต่ตัวแผ่นฝ้าตัวนี้แข็งแรงไม่ย้วยและคงรูปทรงได้ดีกว่าครับ
จะให้เทียบนะครับอันนี้คือฝ้าที่ติดบ้านอยู่นะครับเห็นไหมมันก็จะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับเอียงเอียงนะเห็นไหมแล้วร่องนะครับมันเนี่ยอันนี้ช่างเดิมเขาตัดไว้ไม่พอดีนะพอวางแผ่นฝ้าไปแผ่นฝ้ามันก็จะเหลือร่องอยู่แบบนี้นะครับอันนี้คืออนาคตผมก็ต้องรื้อแก้นั่นแหละส่วนการห้อยโครงฝ้าด้านบนนะครับสมัยก่อนเขาก็จะใช้ลวดผูกห้อยห้อยไว้ซึ่งพอใช้ไปนานๆลวดก็อาจจะมีการยืดตัวนะครับคลายตัวออกนะครับหรือเป็นสนิมผุขาดอะไรก็ตามนะทำให้โครงฝ้าของเราเนี่ยร่วงลงมาได้ง่ายๆอ่ะบอสซ่ามาดูกับป๊าเลยจะบอกว่าตอนนี้การติดตั้งฝ้าทีบาร์มันง่ายขึ้นมากๆนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับติดตั้งฝ้าทีบาร์โดยเฉพาะนะอ่ะเรารู้จักอุปกรณ์แต่ละอย่างกันก่อนเลยนะโครงฝ้า T-bar ที่ผมจะใช้นะครับของ EZY T-Bar G นะครับก็จะมีตัวโครงริมนะครับโครงริมก็หน้าตาแบบนี้อ่ะบอสซ่าตามโครงฝ้าในบ้านเราได้ใช่ป่ะโครงฝ้าในบ้านของเราอ่ะมันจะเป็นสีเงินเงินใช่ป่ะแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นรุ่นใหม่นะเขาแบบเป็นสีขาวมาเลยเพราะฉะนั้นแบบงานเราก็จะสวยมากขึ้นเนาะรอยต่อต่างๆเราก็จะไม่เห็นเป็นเส้นสีเงินเงินละนะครับตัวนี้ก็คือโครงริมหน้าตาก็จะเหมือนแบบเป็นฉากแบบนี้ต่อมาตัวนี้นะก็คือโครงหลักใช่ป่ะโครงหลักมันก็จะเป็นตัว T อย่างนี้นะแล้วก็สีขาวเหมือนกันเลยนะจะได้เนียนๆโอ้โหเขาทำสีออกมาเป็นแบบขาวด้านเนียนมากๆเลยนะนี่แล้วอันนี้นะเราก็จะใช้คู่กับตัวโครงซอยก็คือเป็นแนวขวางเลยถ้าเกิดเป็นที่บ้านเราตอนนี้มันคือวางแปะไว้เฉยๆใช่ป่ะถ้าเป็นรุ่นใหม่นะเราก็จะเสียบเข้าไปตามร่องของมันอย่างนี้เลยซึ่งทำให้ทำงานง่ายขึ้นแล้วก็ตัวโครงจะแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ไม่ขยับไปขยับมาด้วยเอานี่แต่ถ้าเกิดใส่เข้าไปแล้วนี่มันก็จะแบบกลางบ่าออกมาเห็นไหมล็อกเลยเอาออกไม่ได้นะต้องแบบงัดออกมานะอันนี้ผมจะลองประกอบโครงให้ดูบนพื้นก่อนนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าพอเข้าล็อกนะครับเข้าล็อกเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเราเอาตัวฝ้ามาวางนะครับเขาก็จะเข้าร่องแบบพอดีเป๊ะเลยนะครับเห็นไหม แบบนี้เราก็จะทำงานง่ายมากๆครับส่วนตัวลวดเนาะสมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้ลวดแบบนี้ที่เป็นเส้นแบบเล็กๆแบบนี้ในการแขวนนะตอนนี้นี่เป็นไงนี่คือลวดแขวนเส้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย แข็งแรงมากแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็นเหมือนกับว่าอาคารพาณิชย์นะเพดานเป็นแบบเพดานปูนเนาะเราก็สามารถใช้ตัวลวดตัวนี้แขวนได้เหมือนกันนะโดยวิธีการแขวนเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวฉากแบบนี้นะครับนี่เป็นฉากแบบนี้นะในการเจาะกับเพดานก่อนแล้วก็แขวนลวดเนาะแต่สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็นโครงหลังคาโครงเหล็กอยู่แล้วนะเราสามารถเอาตัวเนี้ยนะครับเกี่ยวกับโครงหลังคาเลยก็ได้หรือถ้าเกิดจะใช้ตัวนี้ทำจุดแขวนก็ใช้ได้เหมือนกันนะซึ่งตัวนี้ผมซื้อมาก็จะยาวหน่อยนะเพราะว่าหลังคาผมค่อนข้างจั่วค่อนข้างสูงแล้วก็เดี๋ยวเรามาตัดนะครับแล้วก็งอพับเอาตามขนาดเนาะโดยเราจะสามารถปรับความสูงต่ำได้ด้วยโดยการใช้ตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นสปริงล็อกนะครับสำหรับปรับสูงต่ำนะครับตัวนี้ก็เป็นของตราช้างเหมือนกันนะก็ใช้เซตแบบนี้นะเราก็จะติดตั้งง่ายขึ้นเนาะไม่ต้องมัวแบบไปพันลวดดึงแล้วก็ตั้งเอาตลับเมตรวัดกันง่ายไหม
ง่าย
ทีนี้บอสซ่าไปเลือกลายฝ้ากันซึ่งฝ้าทีบาร์เปเปอร์ทัชตราช้างเนี่ยเขามีลายให้เลือกเยอะมากๆโอเคนะตอนนี้เราก็จะมาดูลายฝ้ากันเนาะ ลายนี้เป็นไงผีเสื้อโบยบิน
เยี่ยม
ลายแรกนะครับลายไอสวรรค์นะอันนี้เนาะอันนี้ที่ป้าเคยใช้นะฟ้าใสสองห้องจะได้เต็มไปด้วยหมู่มวลเมฆนะหรืออยากได้แบบนี้ไหมอันนี้ก็หวานแหววเลยนะลายดอกแก้วนะอันนี้หยิบมาให้ดูอันนี้เหมือนดอกซากุระเลยนะแต่ลายนี้ชื่อว่าชวนชม
ผีเสื้อเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> ยังจริงๆแล้วจะบอกว่าเขามีลายออกใหม่จริงๆป๊าเลือกมาให้หนูแล้วอ่ะเนื่องจากว่าพวกเรานะครับเป็นคนชอบดำน้ำนะครับเราก็เลยเลือกลายตัวนี้มาซึ่งเป็นลายออกใหม่ล่าสุดนะครับก็คือลายหยาดฝนนั่นเองนี่นะแต่ว่าถ้าเกิดลายหยาดฝนอย่างเดียวอ่ะใส่เต็มห้องปาว่ามันอาจจะแบบดูธรรมดาไปเนาะเรามาสลับกันด้วยนะครับซึ่งมันจะมีอีกลายหนึ่งที่ผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะชอบใช้เพราะว่า
อ่า
plain minimal นะครับง่ายๆนั่นคือลายหยาดเพชรนี่ลายหยาดเพชรก็คือไม่มีลายนั่นเอง
อ๋อ
<laughs> อ้าวก็จะเรียบๆสวยๆไง
อืม
ทีนี้เวลามาต่อกันอ่ะผมก็ดีไซน์กับบอสซ่าไว้เนาะว่าลายอ่ะเราจะเอาลายมาเล่นเป็นจุดๆนะครับเป็นส่วนๆนะหรือใครจะใช้แบบลายหยาดฝนทั้งหมดเลยก็ได้นะหรือใครจะแบบสลับซ้ายขวาก็ได้หรือใครจะไล่เป็น pattern หลายได้หลายแบบเลยเดี๋ยวเราลองมาวางกันดู
ใช่ แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบว่าเราชอบแบบไหนเราวางแบบลายกันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปเริ่มทำงานกันเลยบอสซ่าไปเปลี่ยนชุดทีนี้ทำไมเราถึงเลือกฝ้า T-Bar เปเปอร์ทัชตาช้างอย่างแรกคือทดสอบมาแล้วนะครับว่ามันดีจริงๆมันไม่แอ่นตัวนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจเขามีมาตรฐานมอก.รับรองเพราะฉะนั้นปลอดภัยนะครับไม่ลามไฟ ไม่เป็นฝุ่นออกมานะครับเวลาที่ติดฝ้าไปแล้วทำความสะอาดง่ายนะครับอ่ะมาบอซ่าอย่างแรกที่เราจะทำกันนะก็คือการติดตั้งโครงริม อยากให้เพื่อนๆดูของ EZY T-Bar G นะครับถ้าใครเคยใช้โครงริมมาก่อนนะครับโครงริมปกติเนี่ยเขาก็จะแบบบางๆหน่อยใช่ไหมแต่ของ EZY T-Bar G เนี่ยเขาจะมีการพับขอบมานิดนึงนะครับซึ่งทำให้โครงเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะแบ่งงานกันทำนะครับส่วนที่เป็นโครงริมผนังปูนนะครับผมจะเป็นคนเจาะปูนแล้วก็ติดตั้งเองนะส่วนที่เป็นผนังเบานะครับเดี๋ยวบอสซ่าจะเป็นคนติดตั้งนะครับระหว่างนั้นนะครับผมก็จะทำการติดตั้งตัวแขวนด้านบนนะครับซึ่งอันเนี้ยงานมันเป็นที่สูงนะดังนั้นเนี่ยผมต้องทำเองอ่ะมาบอสซ่าเดี๋ยวเราแบ่งงานกันตามนี้โอเคนะ ไปตัวโครงนะครับก็จะมีความยาวอยู่ที่3 เมตรนะครับสำหรับการทำงานนะครับเราก็ใช้กรรไกรนะครับในการตัดเหล็กบางนะนี่ตัดได้เลยง่ายๆ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็นผนังปูนนะก็วัดระดับติดตั้งโครงริมตามความเหมาะสมได้เลยนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่ทำเป็นผนังเบานะครับเราควรจะเอาตัวโครงริมนะครับเกาะกับตัวโครงของผนังเบาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูให้ดีนะว่าจุดที่เป็นผนังเบาของเราเนี่ยแนวมันอยู่ตรงไหนโครงริมที่เราขึ้นกับผนังปูนเนี่ยก็จะต้องอยู่เสมอกับผนังเบาด้วยนะครับ ผมก็เลยจะเอาโครงนะครับมาขึ้นนะครับขึ้นแบบนี้ขึ้นลอยๆก่อนนะหรือใครจะเอาตลับเมตรวัดก็ได้นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าโครงเขาฟิกมาพอดีละนะดังนั้นเนี่ยผมก็ใช้โครงเขาอะทดสอบวางดูเลยนะครับนี่ระยะ วางโครงจะประมาณขนาดนี้นะครับซึ่งแบบนี้นะครับผมก็จะรู้นะครับว่าตำแหน่งลวดที่ผมจะผูกเนี่ยมันตรงกับโครงไหมนะครับผมก็จะพยายามหาตำแหน่งผูกลวดนะครับให้ตรงกับโครงให้มากที่สุดนะเพื่อที่ลวดของผมเนี่ยมันจะได้ทิ้งลงมาตรงๆนะครับไม่เฉียงไปเฉียงมาด้วยเพราะซ่าตัวโครงหลักอ่ะมันยาวประมาณ3เมตร60ซึ่งเมื่อกี้เราพลาดนะเราขึ้นไปวางเลยนะวางเลยเนี่ยมันจะติดกับตัวเขี้ยวตัวนี้นะครับที่เขาไว้ต่อโครงทีนี้เวลาขึ้นไปนะถ้าเราอยากจะให้โครงซอยใส่ได้ตามร่องพอดีเลยเนี่ยอันแรกเนี่ยเราจะต้องตัดตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะตัดตรงหัวนี้ทิ้งไปก่อนโป๊ะนี่นะครับ มันจะตัดเท่ากับตรงรูแรกเลยนะตัดรูแรกทิ้งไปเลยปุ๊บหักอย่างนี้ตัดง่ายด้วยนะตัดโป๊ะอย่างนี้เนาะแล้วก็ค่อยวัดความยาวที่เหลือว่าเราจะเอาเท่าไหร่ต่อมานะครับสำหรับลวดแขวนนะครับเราก็สามารถใช้คีมจับนะแล้วก็งอลวดได้เลยนะครับทีนี้นะครับลวดนะครับเราก็จะตัดตามความยาวนะครับซึ่งระยะเนี่ยเพื่อนๆก็ตรวจดูตามความเหมาะสมของหน้างานนะครับระยะของตำแหน่งที่เราจะยึดนะครับกับตัวของโครงหลังคาผมใช้ลวดนะครับตัวที่ห้อยลงมาจากหลังคาเนี่ยยาวกว่านะครับส่วนตัวที่อยู่ใกล้กับตัวฝ้าเนี่ยจะสั้นกว่านะเพื่อที่อีกหน่อยเวลาเราปรับเราจะปรับง่ายนะครับวิธีการใส่นะครับตัวลวดปรับเข้าไปนะครับเราก็ใช้ตัวนี้นะตัวตั้งลวดนะครับแล้วก็เอาตัวลวดเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปเลยนะใช้มือกดนิดนึงนะ แบบนี้ เห็นไหมนะครับเขาจะเข้าไปอยู่แบบนี้นะครับเหมือนเป็นแบบลวดอันเดียวกันนะครับทีนี้เวลาที่เราจะปรับระยะนะเวลาบีบนะครับตัวลวดก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาได้แบบนี้นะครับก็คือเราปรับระยะตัวโครงกับหลังคาได้นั่นเอง คือถ้าเกิดเป็นช่างมืออาชีพนะครับเขาก็จะทำตัวเกี่ยวตัวเนี้ยนะครับไว้ทีเดียวเลยแล้วเขาก็ไล่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ติดตั้งไปนะแต่ว่าผมทำครั้งแรกนะดังนั้นเนี่ยผมอยากลองดูก่อนนะครับว่าระยะต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไง ตอนนี้พอเราจับตัวแขวนพอดีแล้วนะครับเราก็เอาตัวแขวนเนี่ย มาแขวนกับโครงของเราได้เลยนะโดยระยะของโครงที่เราแขวนแต่ละโครงนะครับก็จะห่างกันไม่เกิน1.20 เมตรครับส่วนฝั่งนี้นะเราก็จะเสียบเข้ากับตัวโครงหลักของเราได้เลยนะอันนี้ง่ายๆบอสซ่าขึ้นไปทำได้เลย ดูนี่อะไร <laughs> บอสซ่าวางข้างก่อนดิวางข้างเงี้ย นี่วางข้างนี้ปึ๊บประมาณไหนบอสซ่าดูดิเห็นป่ะรูไหนนี่รูนี้เห็นไหม เสียบปุ๊บอีกข้างนึงวาง มันไม่ต้องเข้าสุดนะมันเข้าไปมันมีบล็อกของมันเอ้าแล้วมาอยู่ท่านั้นเล่าเสร็จแล้วเราก็เอาแผ่นขึ้นไปวางต่อได้เลย ทีนี้เราก็ดูลายนะว่าลายมันต่อกันโอเคไหมบอสซ่าจะต่อแบบนั้นใช่ไหม หรือจะหมุนยังไงก็ได้นะปรับลาย ทีนี้พอได้ลายที่ถูกใจปุ๊บเราก็วางเข้าไปในร่องได้เลยทีนี้เวลาทำงานฝ้านะถ้า เราหัวขึ้นไปได้อะบอสซ่าขึ้นไปขั้นนึงขึ้นไปขั้นนึง นั่นแหละให้เห็นข้างบนเลยเห็นไหม อย่างนี้จับเลยอย่างนี้จับได้แล้วมันจะไม่หลุดมันง่ายมากค่อยๆขยับให้มันลง โอเค ทีนี้เส้นตัวที่2นะครับที่เราขึ้นนะครับก็จะง่ายขึ้นแล้วเพราะว่าตรงนี้นะครับเราก็ไม่ต้องไปใส่ตัว แขวนแล้วนะเราก็เอาโครงนะครับมาติดกันได้เลยนะ เราก็ประกอบโครงเข้าหากันครับ นี่แบบนี้นะฮะ ตรงชิ้นริมแบบนี้นะเราก็จะใส่ตัวซอยโครงได้ไม่เต็มชิ้นนะครับเราก็จะตัดมานะครับแล้วก็ใส่ไปนะโดยบ่านะครับเราก็จะวางอยู่บนโครงริมนะครับแล้วเดี๋ยวตัวแผ่นนะที่เราตัดมาวางนะครับมันก็จะบังคับให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเองครับเผื่อเพื่อนๆสงสัยนะครับเห็นโครงหลักเอ๊ะมันมีรูเสียบโครงซอยแค่ตำแหน่งละรูเดียวเองนะครับแล้วเสียบสองข้างมันจะเบียดกันไหมมันจะอยู่กันยังไงนะครับคือผมจะบอกว่าเวลาที่เขาเข้าไปล็อกแล้วอ่ะมันจะแน่นพอดีเลยนะพอเสียบไปแล้วนะแต่ละข้างเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่ามีปีกเหล็กกลางออกมานะเพื่อล็อกนะครับไม่ให้โครงมันขยับนะ ทีนี้เวลาเราตัดแผ่นนะก็จะเหมือนกับเวลาที่เราตัดแผ่นยิปซัมทั่วไปเลยนะครับวัดให้ดีนะครับแล้วก็มาตัดตามขนาดที่เราต้องการนะครับโดยวิธีการตัดนะครับเราก็แค่ใช้คัตเตอร์กรีดลงไปแค่นั้นเลย อาจจะกรีดซ้ำลงไปสัก2ครั้งนะครับให้ลึกหน่อยเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องแบบกรีดจนขาดทีเดียวนะพอเรากรีดเสร็จใช่ไหมครับเราก็หักปุ๊บพับครึ่งอย่างนี้เนาะเสร็จแล้วเราก็จะเห็นเส้นด้านนี้กรีดตามเส้นด้านนี้ไปอีกทีนะครับ เรียบเนียนสวยงามที่ผมสังเกตนะตัวนี้มันดีกว่าฝ้า T-bar ตัวอื่นนะเพราะว่าตัวอื่นที่ผมเคยตัดนะครับเวลาตัดแล้วบางทีมันจะเป็นขุยรุ่ยๆออกมานะแต่อันนี้คือเห็นไหมทุกคนคือเรียบเนียนกริบเลยนะไม่เป็นแบบผงปูนตกมาด้วย บอซ่าระหว่างที่ป้าใส่ฉนวนเดี๋ยวหนูจัดการตัดแผ่นไปเลยนะ
ได้เลย โอ้ป้าเนี่ยใส่ลงไปแล้วนะเรียบเนียนมากเลย
ทีนี้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากติดตั้งฉนวนกันความร้อนใต้ฝ้าด้วยนะครับฝ้า T-bar แบบนี้สามารถติดตั้งฉนวนกันความร้อนใต้ฝ้าได้สบายมากๆนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าฉนวนที่เพื่อนๆเอามาใส่นะจะต้องเป็นฉนวนสำหรับวางใต้ฝ้าโดยเฉพาะนะครับซึ่งน้ำหนักเขาก็จะออกแบบมาสำหรับวางบนโครงฝ้า T-bar มาตรฐานแบบนี้ได้สบายๆครับฝ้า T-bar มันก็จะสบายแบบนี้นะเพราะว่าเราเว้นช่องไปนะครับตรงไหนที่เราอยากขึ้นไปจัดแจงอะไรบนหลังคานะเราก็สามารถขึ้นไปจัดแจงได้ สบายครับ บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะระบบโครงที่ผมติดตั้งแบบนี้นะครับมันสิ้นเปลืองหรือเปล่าใช้ถูกๆแบบที่เขาใช้กันทั่วไปดีไหมนะครับคือผมจะบอกว่ามันแตกต่างกันเยอะมากนะผมเปรียบเทียบได้เลยเพราะในบ้านผมเนี่ยเป็นระบบโครงแบบเก่านะครับที่เป็นลวดมัดไว้นะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าโครงเนี่ยพอเอาตัวฉนวนขึ้นมาตั้งอ่ะฉนวนจะแบบแผ่วางเรียบสวยเลยนะแล้วขึ้นไปอยู่บนร่องของตัวฝ้าทีบาร์พอดีเลยนะแล้วเพื่อนๆดูนะอ่ะผมลองเขย่าให้ดูนะเห็นไหมเนี่ยนะครับคือถ้าเป็นโครงตัวเก่าแบบผูกลวดนะมันจะสั่นทั้งหลังคาเลยนะทุกคนดูนะตัวนี้นะ เห็นไหมครับเนี่ยผมทุบๆๆๆแบบนี้นะตัวโครงก็แบบไม่มีกระพือเลยนะครับคือแบบแน่นมากฉนวนลงเข้าที่ยัง
ข้อที่แล้ว
เดี๋ยวแผ่นสุดท้ายอ่ะหนูต้องลงมาแล้วก็เอาฉนวนปิดไว้เลย โอเคตอนนี้ห้องของวาซ่าก็ทำฝ้าเพดานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ได้
อ่ะเป็นไงวาซ่าวันนี้ฝ้าเพดานทีบาร์ทำยากไหม
ไม่
จริงเหรอ
เพราะไม่รู้สิ
ต้องยอมรับนะครับว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีบางส่วนนะที่อาจจะยากเกินไปสำหรับเด็กๆนะเพื่อนๆจะเห็นว่าผมลงมือทำค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในเรื่องของการติดตั้งฝ้านะเอาฝ้าขึ้นไปใส่นะอันนี้ไม่ยากถูกป่ะ
ครับ
ใส่โครงซอยไม่ยากนะครับแต่ตัวโครงหลักเนี่ยอาจจะต้องแบบมีการกะระยะนะครับแล้วก็ในการเจาะโครงที่สูงนะครับอาจจะต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยกันนิดนึงดังนั้นนะส่วนนั้นผมจะทำเองติดตั้งฝ้าเสร็จละแล้วบอสซ่ารู้ไหมว่าค่าใช้จ่ายวันนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่
ไปดูกัน
โครงริมของ EZY Bar G ราคาเส้นละ 36 บาท ผมใช้ทั้งหมด 4 เส้นรวมเป็นเงิน 144 บาท สปริงล็อกลวดแขวนฉากยึดที่ทำเป็นชุดแบบนี้นะครับ ตกชุดหนึ่ง15 บาท ผมใช้ทั้งหมด 10 ชุดรวมเป็นเงิน 150 บาทโครงหลักเส้นละ 64 บาท ใช้ทั้งหมด 4 เส้นรวมเป็นเงิน 256 บาท โครงซอยเส้นละ 8 บาท ใช้ไป 17 เส้น รวมเป็นเงิน 136 บาท แผ่นฝ้าเปเปอร์ทัชแผ่นละ 27 บาท ใช้ทั้งหมด 23 แผ่น รวมเป็นเงิน 621 บาทครับ ห้องนี้เป็นขนาด3คูณ3เมตร ใช้ค่าใช้จ่ายไปทั้งหมดเป็นเงิน 1,307 บาทเท่านั้นเอง ราคาที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยเป็นราคามาตรฐานนะครับ ส่วนลดและโปรโมชั่นสามารถติดตามได้จากร้านค้าและตัวแทนจำหน่ายได้เลย
แล้วห้องนี้นะครับก็เป็นห้องขนาด3คูณ3เมตรนะครับก็จะใช้งบประมาณแค่นี้เองครับและวันนี้นะครับตัวแผ่นฝ้า T-bar ที่เราใช้ก็คือแผ่นฝ้า T-bar เปเปอร์ทัชตาช้างลายใหม่ล่าสุดนะลายหยาดฝนสำหรับคนที่ชอบสายน้ำนะครับใช้ร่วมกับลายหยาดเพชรนะก็คือแผ่นขาวเรียบๆนะครับเพื่อนๆสามารถ mix and match นะครับแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายนะลองไปปรับใช้กันดู
ฝ้าคุณภาพสวยใสได้มอก
เลือกซื้อแผ่นฝ้าทีบาร์เปเปอร์ทัชตาช้างลายหยาดฝนได้แล้ววันนี้ ณ ร้านตัวแทนจำหน่าย SCG และร้านขายวัสดุก่อสร้างชั้นนำทั่วประเทศ หรือค้นหาข้อมูลการใช้งานเพิ่มเติมได้จาก Facebook Fanpage และเว็บไซต์ตามด้านล่างนี้เลยครับ ทุกคนครับวิธีการติดตั้งฝ้าทีบาร์เนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับ แล้วแต่ความถนัดเลย ท่านไหนสนใจการติดตั้งตามแบบมาตรฐานยิปซัมตราช้างเต็มรูปแบบเนี่ยสามารถดาวน์โหลดคู่มือการติดตั้งได้ฟรีเพียงสแกน QR Code ที่ผมใส่ไว้ด้านข้างนี้นะครับ
และห้องนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามชมอยู่นะครับแล้วก็อยากกั้นห้องอยากทำห้องด้วยตัวเองนะผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับว่าทักษะงานช่างนะครับเราสามารถฝึกฝนได้นะถ้าเรามีความรู้นะครับแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ออกมาใหม่ๆนะมันก็ช่วยทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับใช่ไหมป้าซ่า
ใช่
เด็กๆก็พอทำได้นะครับและสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด 700,000 Subscribe อย่าลืมไปติดตามในช่องของบอสซ่าพาเพลินด้วยนะครับก็จะลงคลิปนะครับที่บอสซ่าทำห้องนี้แหละแต่จะตัดเป็นตอนสั้นๆในสไตล์บอสซ่าเองเหมือนกันนะครับฝากไปติดตามกันด้วยส่วนคลิปวิดีโอหน้าก็ มาปูพื้นกันแล้วก็เตรียมอพยพเข้ามาอยู่ได้แล้วห้องนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ดูอีกทีครับ
ไป แชร์กันไปให้ผมด้วยนะครับ